NIA จับมือพันธมิตรจังหวัดอุบลราชธานีจัดงานอุบลอาร์ตเฟส 2024 ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ล่าสุดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน นำโดยดร.กิตภกาบุญเฟื่อง ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน ได้ร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานี หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พร้อมด้วยพันธมิตรกว่า 50 องค์กร เตรียมจัดงานนิทรรศการแสดงงานศิลปะเมืองอุบลราชธานี 2567 อุบลอาร์ตเฟส 2024 โดยงานจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 13-15 ธันวาคมนี้ ณ โรงแรมยูโฮเทล จังหวัดอุบลราชธานี โดยการจัดงานในครั้งนี้จะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนงานศิลปะ ศิลปิน วัฒนธรรมท้องถิ่น ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดอุบลราชธานีกันค่ะ ซึ่งจากความสำเร็จของอุบลอาร์ตเฟสในปีที่ผ่านมา แสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์พื้นถิ่นผ่านงานศิลปะร่วมสมัย สอดรับกับสังคมยุคดิจิทัลและคนรุ่นใหม่ผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลค่ะ ซึ่งในปีนี้จะมีด้วยกัน 6 ไฮไลท์ค่ะ ได้แก่ Art Hotel Art Show Art Tech Art Workshop Art Market และ Art Music ค่ะ ซึ่งจะกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ทำให้เกิดรายได้หมุนเวียนในพื้นที่มากขึ้นกันค่ะ
ค่ะก็งานอุบลอาร์ตเฟสปีนี้นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 ธันวาคมนะคะซึ่งเป็นงานที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติร่วมกับทางจังหวัดอุบลหอการค้ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมหาราชภัฏและบุคลากรในพื้นที่ทั้งหมดนะในการจัดโชว์นวัตกรรมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ art หรือ art tech โดยเฉพาะเรื่องศิลปะวัฒนธรรมนะซึ่งเราจัดมาทั้งหมด 3 ปีแล้วนะคะปี 63 ปี 65 และปีนี้ก็คือปี 67 ซึ่งอยากเรียนเชิญทุกท่านว่างานนี้ท่านจะเห็นของดีของภาคอีสานในเรื่องของนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องศิลปะวัฒนธรรมและเรื่องของเรื่องอาหารที่จะถือว่าเป็นประโยชน์แล้วทำให้ท่านได้เห็นว่าของดีเมืองอีสานเป็นอย่างไร
เชิญทุกท่านไปเที่ยวนะครับงานอุบลอาร์ตเฟส 2024 ที่จะถึงนี้นะครับโดยเฉพาะเราไปที่งานนี้เรายังไปเที่ยวที่จังหวัดอุบลหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเที่ยวที่ผาชนะใดนะครับดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามที่ผาแต้มนะครับ 3,000 โบกแล้วก็ที่โซลาร์เซลล์นะครับไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เขื่อนสิรินธรก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับพวกเราชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกภาคส่วนพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพต้อนรับท่านไปอุบลมีความสุขสนุกและปลอดภัยครับ
งานนี้จัดขึ้นที่โรงแรมยูโฮเทลและบนที่ของถนนอุปราชนะคะซึ่งตรงนั้นท่านจะเห็นศิลปะวัฒนธรรมจากในรั้วของเด็กมหาลัยคนรุ่นใหม่รวมถึงศิลปินแห่งชาติต่างๆรวมถึงงานแกะสลักนะ น้ำแข็งนะซึ่งเป็นแชมป์ของที่ต่างประเทศเลยแล้วก็รวมถึงเรื่องของมีทั้งเทียนพรรษาที่มีการโชว์ศิลปะต่างๆ
อยากเรียนเชิญไป สิ้นปีนะครับ 13 ถึง 15 ธันวานะครับไป อุบลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมหานครแห่งกาแฟไปนะฮะตอนนี้ไปจิบกาแฟอร่อยๆ เสพงานศิลปะนะครับ แล้วเจอกันสิ้นปีครับ
ใช่ค่ะ เราจะเจอในหลากหลายมิติมาก อย่างเมื่อกี้แค่พิธีของการแถลงข่าวเรานะ เราก็เอาจากงานที่เราเขียนมาธรรมดานี่แหละ สามารถทำดิจิทัลแล้วก็โชว์สิ่งเหล่านี้ทุกท่านจะได้เห็นนะว่าท่านวาดด้วยมือธรรมดาเนี่ยเราแปลงได้ยังไงบ้าง NFT นะงานศิลปะสามารถอยู่ในรูป NFT ในการทำแพลตฟอร์มในการขายในระหว่างประเทศได้อย่างไรบ้าง รวมถึงได้เห็นเรื่องของ AI นะ AR เรื่องของต่างๆ แล้วก็รวมถึงเรื่องของศิลปะของผู้พิการต่างๆด้วย
งานนี้เป็น Art Tech ที่แท้จริงเลยครับ ระบบ Lighting นะฮะเราก็ใช้ระบบ AI คุมนะฮะทั้งตึกเลย แล้วก็เราใช้มี robot นะฮะที่พี่สามารถไปนั่งแล้วก็ให้ robot วาดรูปพี่ๆออกมาได้เลยครับ
วาดรูปเรา จริงๆเนี่ยตอนนี้เราไม่ได้ใส่คำว่า innovative เข้าไปเพราะเราคิดว่าเรื่องของ innovative เนี่ยเป็นพื้นฐานอยู่แล้วฉะนั้นเราใช้คำว่าอุบลอาร์ตเฟสเพื่อให้มันคำมันกระชับนะในการที่เวลาเราพูดเนี่ยอุบลอาร์ตเฟสมันจำได้ง่ายแต่ข้างในทั้งหมดนะมันก็คือ innovative ที่เข้าไปว่าจะทำนวัตกรรมอย่างไรได้บ้างถึงแม้ว่างานนี้จะเริ่มจากการที่ทำสำนักงานนวัตกรรมชาติแต่เราอยากให้ชื่อเป็นกลางและทุกคนสามารถ add on ได้ creative productivity หรือเป็นเรื่องของ industry อะไรสามารถใส่ได้หมดก็เลยใช้คำกลางว่าอุบลอาร์ตเฟสไปก่อนค่ะเดี๋ยวลองดูนะคำว่าอีกประมาณที่เราจัดแล้วถ้าจะขยายไประดับภูมิภาคเนี่ยใช้ชื่อนั้นไปเลยก็ได้ค่ะแต่ตอนนี้เริ่มคำนี้คนจำได้แล้วว่าอยากเปลี่ยนคือเรามีดีไซน์ไว้ตอนแรกนะว่าเราอยากจะเนื่องจากพื้นที่ของอุบลเนี่ยเราคุยกับพี่โจ้ไว้ว่ามันจะมี connect ติดกับทางลาวด้วยฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะโชว์ไปถึงอาเซียนในอนาคตตอนนี้เราทำที่ประเทศไทยก่อนแต่อนาคตข้างหน้าเนี่ยเรามีแผนที่ทำตรงนี้ให้เป็นระดับอาเซียนเป็นระดับกลุ่มจังหวัดก่อนแล้วก็เป็นเรื่องของภูมิภาคแล้วดึงอาเซียนเข้ามาร่วมเป็นงานไฮไลท์ในปีถัดไปค่ะ
ติดประเทศเพื่อนบ้านครับ ลาวเวียดนามกัมพูชา
ในส่วนนี้ทางจังหวัดเราก็จะได้เชิญทางสปป.ลาวนะครับซึ่งจำปาสักแขวงสาละวันอยู่แล้วที่ติดกันนะครับแล้วก็ทางพระวิหารที่กัมพูชาแล้วก็เชิญทางเวียดนามมาร่วมกิจกรรมด้วยครับในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีเราจัดงานใหญ่ๆมานะครับไม่ว่าจะเป็นมหาสงกรานต์30 วัน 30 คืนงานแห่เทียนพรรษาเรามีประสบการณ์และเรายังมีปีนี้เรามีบุญได้มีโอกาสได้ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับแล้วมีการจัดเตรียมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่จอดรถนะครับโดยเฉพาะความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่พักนะครับเรื่องอาหารเราจึงเตรียมว่าเราเตรียมความพร้อมไปอุบลให้มีความสุขสนุกและปลอดภัยคือมอตโต้ของเราจะต้องให้พี่น้องมีความสุขสนุกและปลอดภัยท่านไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องสุขภาพเราถือว่าเป็นฮับของทางสาธารณสุขทางโรงพยาบาลต่างๆนะครับที่จะดูแลพี่น้องด้วยครับ
ค่ะก็อยากฝากเชิญชวนทุกท่านนะคะ 13-15 ธันวาคมนี้นะถ้าท่านยังไม่มีแผนดีหรือมีแผนที่ดีแล้วอันนี้ดีกว่าแน่นอนนะงานอุบลอาร์ตเฟสอยากให้ท่านเห็นความเป็นนวัตกรรมในมิติของศิลปะที่อยากจะทำให้เห็นความภูมิใจของประเทศไทยและสำคัญที่สุดนะมันเป็นส่วนหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยด้วยค่ะ